สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ร้านมรดกพระเครื่องทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการพระบ้านทั่วไทย EP พิเศษครั้งที่ 367 นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์โทร 0969026829 ID Line 0967240203 มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ สนใจติดต่อแอดไลน์ได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรหน้าจอนี้เลยนะครับ บูชาองค์ละ500บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์แรกนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับพอดีว่าติดช่วยงานเขานะครับ นะครับ องค์แรกนะครับ เป็นรูปหล่อนะครับ พิมพ์ขี้ตานะครับสี่ชายนะครับ เป็นรูปหล่อพิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับ เนื้อเก่าถึงยุคเลยนะครับ ทันหลวงพ่อเงินปลุกเสกนะครับ ดูครับ เนื้อออกเขียวอมเหลืองเลยครับพี่นะเนื้อออกเขียวอมเหลืองนะครับวันนะโลหะนี่เขียวอมเหลืองเลยนะพี่ๆนะ นะครับ วันนะออกเขียวอมเหลืองเลยนะครับ นี่ครับวันนะออกเขียวอมเหลืองสวยสมบูรณ์เลยครับพี่ๆครับ นี่นะครับ หมายเลข1นะครับ องค์นี้ นี่สวยๆเลยครับ พิมพ์ขี้ตาสี่ชายครับพี่ครับ เป็นพิมพ์สี่ชายนะครับ นี่ครับ เบอร์1นะครับ องค์ละ500บาทนะครับ ต่อมาเบอร์2นะครับ เบอร์2เป็นพิมพ์นิยม A นะครับ นิยม A นะครับ สวยสมบูรณ์สุดๆเลยครับพี่ๆครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์นิยม A นะครับ นี่ครับ นี่เป็นพิมพ์นิยม A สวยๆเลยครับพี่ๆครับ เก่าๆสวยๆเลยพี่ๆนะ นี่ครับ สวยๆเลยครับ นี่ครับ นี่ครับดูครับนี่สวยๆเลยครับพี่ๆครับ นิยม A นะครับ นี่ครับ ทันหลวงพ่อเงินปลุกเสกนะครับ นี่รอยช่อสวยๆเลยครับเห็นไหมครับ นี่รอยช่อสวยๆเลยนะครับ พิมพ์ A นะครับ ตาพระอาทิตย์คมๆเลยครับ องค์นี้นะครับ หมายเลข2ครับ ต่อมาหมายเลข3ครับพี่ เป็นพิมพ์ขี้ตาสี่ชายครับพี่ครับดูครับนี่ครับ นี่ครับ พิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับนี่นะครับโอ้โหสวยสมบูรณ์เลยครับพี่ๆครับนะครับ สวยสมบูรณ์เลยพี่ๆครับ นี่พิมพ์ขี้ตาสี่ชายครับพี่ๆครับ สวยสมบูรณ์นะครับเก่าๆแบบนี้ครับพี่ครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพี่นะครับสุดยอดพุทธคุณเรื่องเมตตานะครับ นี่สุดยอดเลยนะครับเห็นไหมรอยตะไบนะครับรอยหล่อช่อเขาเรียกว่าหล่อแบบเบ้ากระดกนะพี่นะหล่อแบบเบ้ากระดกเทหล่อทีละองค์นะครับนี่สวยๆเลยครับ พิมพ์ขี้ตานะครับสี่ชายวัดบางคลานครับ นี่สวยๆเลยเนื้อเก่าๆเลยพี่ๆนะมีเม็ดแร่ด้วยครับตรงนี้ครับ นี่โอ้โหสวยๆเลยครับเบอร์3นะครับ องค์ละ500บาทนะครับต่อมาเบอร์4ครับพี่ครับองค์นี้เป็นพิมพ์5ชายครับพี่ครับ นี่ โอ้โหองค์นี้นี่พี่ดูครับนี่ เป็นพิมพ์5ชายครับองค์นี้ครับพี่เก่าๆเลยนะพี่นะ นี่พิมพ์5ชายครับ นี่ครับดูครับเนี่ยโอ้โห สวยๆเลยพี่ๆครับดูครับ นี่ครับพิมพ์5ชายนะพี่นะนี่ครับเนื้อนี่วันนะโลหะนี่ครับ โอ้โหเขียวอมเหลืองเก่าแบบน้ำสีออกน้ำตาลน้ำตาลเลยนะครับนะ สีออกน้ำตาลน้ำตาลเลยครับนี่เก่าๆเลย โอ้โหเป็นพิมพ์5ชายครับขี้ตาดูครับเม็ดขี้ตาครับ นี่ครับโอ้โหสวยจัดเลยครับพี่ดูครับเนี่ย สวยจริงเลยครับองค์นี้ครับนี่เก่าๆรอยช่อเขาเรียกว่ารอยเทหล่อครับพี่เห็นไหม เป็นผิวมะละเลยพี่ๆนะนี่ โอ้โหสวยมากเลยครับพิมพ์ขี้ตาหมายเลขที่4นะครับ นี่ครับต่อมาหมายเลขที่5นะครับ หมายเลขที่5เป็นพิมพ์5ชายนะครับนะ5ชายนะครับ นี่ครับ โอ้โหดูเนื้อครับพี่ครับนี่ สวยมากเลยพี่ๆครับนี่หลวงพ่อเงินสวยจัดเลยพี่ครับ นี่ ดูครับเนี่ยโอ้โหดูครับสวยๆเลยพี่ นี่ครับ สวยจัดเลยพี่ๆครับเนี่ย นี่ครับพิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับ นี่ โอ้โหดูครับพี่ๆครับเนี่ยเก่าๆสวยๆเลยครับพี่ๆครับนี่ ครับดูด้านล่างครับ โอ้โหสวยสมบูรณ์เลยพี่ๆครับ นี่สมบูรณ์เลยครับนะเบอร์ที่5นะครับ ต่อมาเบอร์ที่6นะครับ นี่ครับ เบอร์ที่6ครับเป็นพิมพ์5ชายเหมือนกันครับดูครับนี่ โอ้โหดูเม็ดขี้ตาครับพี่ครับ นี่สวยๆเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับพี่ๆดูครับสวยๆเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับโอ้โห ดูครับพี่ๆงดงามมากๆครับเนื้อเก่าๆสวยๆเลยครับ นี่ครับดูครับโอ้โหดูครับเก่าๆเลยนะพี่นะ นี่วันนะโลหะนี่ครับ และการันตีว่าทันหลวงพ่อเงินแน่นอนครับพี่ครับ รับประกันทันแน่นอนครับ ต่อมาเบอร์7ครับพี่เบอร์7ครับดูเบอร์7นะพี่นะ นี่ครับ เบอร์7เป็นพิมพ์นิยมครับพี่ครับนิยมนะครับ นี่ครับสวยจัดเลยพี่ๆครับเนื้อนี่โอ้โหอย่างกับเนื้อสำริดเลยนะพี่นะ สวยมากครับพี่สวยมากเลยครับ สวยมากจริงๆครับพี่สวยๆเลยครับองค์นี้ นี่ครับโอ้โหดูครับพี่ๆครับ สวยจัดเลยครับรอยช่อสวยๆเลยครับพี่ๆดูดิครับ นี่ครับการันตีครับทันหลวงพ่อเงินแน่นอนครับ ต่อมาเบอร์8ครับพี่ นี่พิมพ์นิยมครับเบอร์8ครับ นี่ครับดูครับโอ้โหสวยๆเลยพี่ๆนะนี่ เก่าๆเลยพี่ๆดูครับเบอร์8นะครับองค์นี้ครับ นี่ครับ สวยทุกองค์เลยครับพี่วันนี้ครับ นี่เบอร์8นะครับองค์นี้ครับพี่ นี่ครับต่อมาเบอร์9ครับพี่ครับ นี่ครับเบอร์9นะครับองค์นี้ครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับพิมพ์ขี้ตา5ชายครับพี่ครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับ สวยๆเลยครับ นี่ครับโอ้โหดูครับพี่ๆครับ สวยๆเก่าๆเลยพี่ๆนี่ นะครับเบอร์ที่9นะครับต่อมาเบอร์ที่10นะครับ นี่ครับเบอร์ที่10นะครับองค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับพี่ดูครับโอ้โหดูครับเนื้อนี่วันนะเป็นไงพี่ วันนะนี่เขียวอมเหลืองนะครับนะ ออกสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับ นี่ครับ โอ้โหสวยๆเลยพี่ๆ นี่ครับอย่ารอช้าครับพี่ครับของดี มีหมดนะพี่นะของดีมีหมดนะครับ ใครไวใครได้ครับพี่ครับนะ ต่อมาเบอร์ที่11นะครับ นี่ครับเบอร์ที่11เป็นพิมพ์ขี้ตา4ชายครับพี่ครับนี่ ดูครับสวยๆเลยครับ พิมพ์ขี้ตา4ชายนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยครับ นี่ครับ สวยๆเก่าๆเลยครับเนี่ยเดิมๆเลยนะพี่นะมีเม็ดลงเม็ดแร่ด้วยครับเนี่ย นี่ครับ อย่างสวยเลยพี่ๆครับ นี่ครับยังสวยเลยครับนี่สวยๆเลยนะครับนะนี่เบอร์11นะครับ ต่อมาเบอร์12นะครับ นี่นะครับเบอร์ที่12นะครับอันนี้เป็นพิมพ์ขี้ตาสี่ชาย นะครับ นี่ โอ้พี่ดูเลยวันนะนี่เขียวอมเหลืองนะครับเก่าๆเลยพี่ๆนี่ วันนะเขียวอมเหลืองเก่าๆมีตะเข็บด้วยครับพี่นะ โอ้ดูครับนี่เก่าทันหลวงพ่อเงินนะครับนะ เก่าทันหลวงพ่อเงินเลยครับพี่ๆได้ไปนี่สบายใจได้เลยครับพี่นะ การันตีให้เลยครับเก่าทันหลวงพ่อเงินครับพี่นะครับ นี่ดูครับแบบโบราณเลยครับนี่สุดสวยเลยครับเบอร์ที่12นะครับ ต่อมาเบอร์ที่13ครับเป็นพิมพ์นิยม B นะครับนิยม B นี่ครับเป็นพิมพ์นิยม B มือรองนั่งนะครับนะเห็นไหม นี่มือรองนั่งนะครับนะนี่ นิยม B นะครับนิยม B ครับองค์นี้ครับ นิยม B นะพี่นะโอ้โหดูครับ รอยช่อสวยๆเลยครับพี่ๆครับนี่รอยช่อสวยๆเลยเนื้อนี่ เก่าจัดเลยครับ ต่อมาเบอร์ที่14นะครับ เบอร์ที่14เป็นพิมพ์ขี้ตา5ชายครับพี่ครับนี่โอ้โหดูครับเม็ดลงเม็ดแร่เนี่ยเต็มศีรษะเลยครับ นี่ พิมพ์ขี้ตา5ชายครับ สุดสวยเลยครับพี่ๆครับสุดสวยสุดเก่าเลยครับนี่เนื้อเขียวอมเหลืองวันนะ เก่าจัดจ้านเลยครับองค์นี้นะครับ สวยทุกองค์เลยพี่ๆครับดูครับรอยช่อนะครับนี่รอย ด้านล่างนะครับเนี่ย สวยมากครับ ต่อมาเบอร์ที่15นะครับ นี่ครับเบอร์ที่15ครับองค์นี้เนื้อทองลูกบวบเลยครับพี่ นะเนื้อแก่ทองเลยครับเป็นพิมพ์5ชายนะพี่นะ นี่เนื้อเป็นทองลูกบวบเลยพี่ๆครับ นี่ครับ นี่ครับสวยๆเลยครับพี่ๆครับ นี่ครับ นี่ครับสวยๆเลยครับพี่ๆครับ นี่ครับ โอ้โหเนื้อเป็นทองลูกบวบเลยนะพี่นะ เบอร์ที่15นะครับ ต่อมาเบอร์ที่16นะครับ นี่ เบอร์ที่16นะครับองค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับสี่ชายนะครับพี่ครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับสวยๆเลยครับพี่ๆครับ นี่ครับโอ้โหดูครับพี่ๆครับเนื้อนี่แบบ เขียวอมเหลืองนะครับเห็นไหมนี่มีน้ำตาลนะครับ นี่ครับ สวยมากครับ นี่ครับสวยมากครับพี่นี่ สวยจัดเลยพี่ๆนะสวยจัดเลยนะครับนี่ นะครับต่อมาเบอร์17นะครับ นี่เบอร์ที่17นะครับ นี่ครับองค์ที่17นะครับองค์นี้ครับ นี่เก่าๆเลยพี่ๆครับ ดูครับนี่องค์ที่17นะครับ นี่ครับโอ้โหสวยๆเลยพี่ๆนะดูครับนี่ องค์ที่17นะครับองค์ที่17นะครับ นี่ครับ นี่ครับองค์ที่17นะครับองค์นี้ครับ17นะครับ ต่อมาองค์ที่18นะครับนี่องค์ที่18นะครับ นี่น่าจะเป็นพิมพ์5ชายนะครับ นี่ ยอดเลยครับพี่เนื้อนี่เขียวอมเหลืองเลยพี่ๆนะ นี่ครับดูครับโอ้โหดูครับวันนะเนื้อโลหะนี่ นะครับการันตีให้เลยครับเนื้อวันนะนี่เก่าทันหลวงพ่อเงินแน่นอนครับ โอ้โหดูครับนี่สวยมากครับเก่าจัดเลยครับเนื้อนี่สวยๆเลยครับ ต่อมาเบอร์ที่19นะครับ นี่เบอร์ที่19นี่เป็นพิมพ์ สี่ชายครับพี่ดูครับโอ้โห ดูเนื้อเลยพี่ เนื้อวันนะนี่สุดยอดเลยครับพี่ๆครับ สุดจี๊ดเลยครับแบบนี้ครับนี่โอ้โหดูครับพี่ เก่าสุดๆนะครับนี่เป็นหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานนะครับ นี่ เอาไว้ใช้พุทธคุณได้เลยครับนะการันตีให้ว่าเก่าทันหลวงพ่อเงินเสกแน่นอนครับพี่ นี่ครับเป็นพิมพ์ขี้ตาสี่ชายครับโอ้โหพี่ดูเนื้อแต่ละองค์เลยพี่ เก่าๆสวยๆองค์นี้สภาพผ่านการใช้มานะครับเนี่ยแต่ดูง่ายมากเลยครับเนี่ย นี่ครับโอ้โหดูครับพี่ๆครับเนี่ย เนื้อนี่ครับ ยอดเลยพี่ๆครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้โหเก่าๆเลยพี่ๆครับนี่ เบอร์20นะครับ ต่อมาเบอร์21นะครับ นี่นะครับ เบอร์21นะครับตรงนี้ครับพี่ นี่ พิมพ์ขี้ตา5ชายครับพี่ครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์ขี้ตา5ชายนะพี่นะนี่ โอ้โหสวยๆเนื้อแบบออกทองลูกบวบเลยนะครับพี่องค์นี้นะพี่นะ ต่อมาเบอร์22นะครับ นี่ก็5ชายเหมือนกันนะครับพี่เนี่ย นี่5ชายเหมือนกันครับพี่นี่โอ้โหดูเนื้อวันนาเลยพี่องค์นี้นะครับ เขียวอมเหลืองนะครับมีคราบ เขาเรียกว่าเนื้อเนี่ยเป็นออกผิวออกดำๆสำริดสำริดด้วยนะครับนะ นี่ พี่ดูครับ นี่ดำๆออกสำริดด้วยนะครับเนี่ย สุดยอดเลยครับพี่ๆครับ นี่ โอ้โหดูครับพี่นะเก่าจัดเลยครับ ต่อมาเบอร์23ครับพี่ นี่ครับ นี่เบอร์23นะครับ นี่ครับโอ้โหสวยๆเลยพี่ๆนะ นี่ครับสวยๆเลยครับพี่ๆครับ นี่ครับ นี่ดูครับนี่เป็นพิมพ์5ชายนะครับ นี่ครับ เก่าเลยครับต่อมาเบอร์ที่24นะครับ นี่ครับเบอร์ที่24นะครับ นี่ครับเขียวอมเหลืองเลยครับพี่ๆครับ นี่ สวยๆเก่าๆเลยครับ นี่ครับ สวยๆเก่าๆนะครับพี่ดูครับนี่ นี่ครับ นี่สวยๆเก่าๆเลยพี่ๆครับนะเบอร์24นะครับองค์นี้ครับ ต่อมาเบอร์ที่25ครับพี่ นี่ครับ เป็นพิมพ์นิยมครับพี่ครับนิยมนี่สวยๆเลยครับ นี่ครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับนะ เก่าๆสวยๆเลยครับนี่ นี่ครับ โอ้โหดูครับพี่ครับ สวยเก่าๆเลยครับ ต่อมาเบอร์ที่26ครับพี่ นี่ครับเบอร์ที่26นะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับเบอร์ที่26ครับเป็นพิมพ์5ชายนะครับเก่าๆเลยพี่ๆครับ นะครับนี่สวยๆนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เป็นรูปหล่อยอดนิยมนะครับ ของเมืองไทยเลยนะพี่นะนี่ครับ ต่อมาเบอร์ที่27นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นพิมพ์สามชายนะครับพี่นะอันนี้เป็นพิมพ์สามชายนะครับพี่โอ้โหพี่ดูครับเนี่ย สุดยอดเลยครับพี่นะครับ นี่ นี่ครับพิมพ์สามชายครับพี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่โอ้โหดูครับอย่างเก่าเลยพี่นะ สามชายเบอร์27นะครับต่อมาเบอร์28นะครับ นี่เบอร์28ครับเป็นพิมพ์5ชายครับพี่นี่สภาพใช้นะฮะ เนื้อเขียวอมเหลืองเลยนะครับนะ นี่ เนื้อเขียวอมเหลืองนะครับ สุดๆนะครับตรงนี้ครับสุดๆเลย นี่ครับ นี่ครับเก่าๆเลยนะครับนะนี่ นี่ครับ นี่ครับเก่าๆเลยนะพี่นะดูครับ ต่อมาเบอร์ที่29นะครับ นี่ครับ เป็นหลวงพ่อเงินครับวัดห้วยเขนครับพี่ นะครับเป็นหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนพิมพ์ A นะครับพิมพ์ A นะครับพิมพ์ A นะครับนี่ฐานหลวงพ่อเงินปลุกเสกอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ออกวัดห้วยเขนนะครับนี่ออกวัดห้วยเขนนะครับ นี่ครับ เบอร์29นะครับต่อมาเบอร์30นะครับ นี่ ออกวัดห้วยเขนนะครับเป็นพิมพ์ หน้าหนูนะครับพี่นะเขาเรียกว่าพิมพ์หน้าหนูนะครับ ในวงการหลวงพ่อเงินเนี่ยนะเขาเรียกว่าพิมพ์หน้าหนูหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนนะครับ นี่นะครับ ต่อมาเบอร์31นะครับ นี่เบอร์31เป็นพิมพ์5ชายนะครับ นี่ครับ โอ้โหดูครับ5ชายนี่เนื้อเก่าจัดเลยพี่ดูครับเนี่ย พิมพ์5ชายครับพี่ นี่ครับ พิมพ์5ชายครับพี่ นี่ครับ ต่อมาเบอร์32ครับ เป็นเนื้อลองพิมพ์ครับนิยมครับพี่ครับเป็นเนื้อลองพิมพ์นะพี่นะนี่ถือว่าเป็น สุดยอดความหายากนะครับผมได้มาแค่4องค์นะพี่นะนี่ครับ เนื้อเนี่ยเบาเลยนะพี่นะเนื้อเบามากนะ เนื้อเบานะเหมือนตะกั่วเลยพี่นะ แต่เบาเลยครับนะเนื้อเบาเลยพี่ นี่ ดูครับโอ้โหแบบลองช่อนะครับนะเขาเรียกว่าลองหล่อ นะครับ สมัยนี้เขาเรียกว่าลองพิมพ์นะพี่นะ นี่นะครับนี่สวยๆเลยพี่นะถือว่าเป็นของหายากนะพี่นะใครที่มีเลยนะครับผมบอกเลยว่าหายากนะพี่นะ นี่ นะครับนี่ได้มา4องค์นะครับพี่เพราะว่าบ้านนี้นะครับ ได้มายกช่อเลยนะครับแต่ว่าเขาบอกว่าให้ญาติพี่น้องไปเยอะแล้วนะครับนะเหลืออยู่4องค์ นะครับนี่ดูครับ เห็นไหมครับนี่แต่ละองค์นะครับ ไม่เหมือนกันนะฮะแต่ละองค์ไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่า1ช่อเนี่ยนะครับแล้วแต่ว่าจะเป็นช่อใหญ่หรือช่อเล็กนะครับถ้าเป็นช่อเล็กเนี่ย9องค์นะครับนะ แต่ละองค์เนี่ยต้องไม่เหมือนกันนะครับพี่นะครับเหมือนเราเขียนกอไก่9ครั้งนะครับยังไงก็ไม่เหมือนกันนะพี่นะแต่ก็ใกล้เคียงกันนะพี่นะ การหล่อพระก็เหมือนกันนะพี่นะ นะครับเป็นพระหล่อนะครับ นี่นะครับไม่มีทางที่จะเหมือนกันนะพี่นะ อาจจะคล้ายๆกันได้นะครับนี่นะเบอร์33ต่อมาเบอร์34นะครับนี่เบอร์34นะครับ เห็นไหมครับนี่พระอยู่ในช่อเดียวกันนะครับนี่เบอร์34นะครับ นี่ครับ เก่าเลยนะพี่นะนี่ เบอร์34นะครับองค์นี้ครับ ต่อมาเบอร์35ครับองค์นี้ครับ นี่เบอร์35นะครับ นี่ครับ เนื้อเนี่ยเป็นเนื้อ ตะกั่วนะครับ เวลาผ่านการเวลามาเป็น100 ปีเนี่ยนะครับนะ เนี่ยตะกั่วมันเป็นเขาเรียกว่าเนื้อที่อ่อนนะครับนะ เวลาหล่อเวลาแห้งเนี่ยนะครับเวลาที่ รูปหล่อ เย็นเนี่ยนะครับนะเวลาหล่อมันร้อนเวลานั่นแล้วมันจะเย็นนะพี่นะพอเย็นเสร็จเนี่ย เกิดการลั่นนะพี่นะเขาเรียกว่าลั่นนะครับพี่นะ ไม่ได้หักไม่ได้ซ่อมนะครับนะเขาเรียกลั่นเฉยๆนะพี่นะ ว่าเป็นเนื้อที่อ่อนนะครับนะ นี่ครับ ต่อมาเบอร์36นะครับ นี่เป็นของหายากอีกนะครับ เนี่ย หลวงพ่อเงินนะครับ นี่เขาเรียกว่าหลวงพ่อเงิน พิมพ์สังกัจจายนะครับ วัดขวางนะพี่นะวัดขวาง นี่นะบางเพจขายกันองค์เป็นหมื่นนะพี่นะผมบอกเลยนะ นี่เนื้อนี่ดูครับ นี่เห็นไหมนี่เป็นซาเลยครับบางองค์นี่นะบางคนเนี่ยในเพจเนี่ยนะครับขายกันองค์ละเป็นหมื่นนะพี่นะนี่ครับของดีของหลวงพ่อเงินเลยนะ นี่ครับบางเพจเนี่ยขายองค์กันเป็นหมื่นนะพี่นะครับท่านใดสนใจเนี่ยนะครับ ผมให้บูชาแค่5องค์นะครับนะ ผมให้บูชาแค่5องค์นะครับท่านใดสนใจเนี่ยต้องรีบติดต่อผมเลยนะครับ นะจะได้ไม่ต้องไปเสียเงินกันหลักหมื่นนะครับนะ นี่ต่อมาเบอร์37นะครับนี่เห็นไหม นะครับมีทั้งมีโค้ดและไม่มีโค้ดนะครับนะมีโค้ดก็จะตอบเป็นตัวนะนะครับนะ นี่บางเพจนี่ขายกันองค์เป็นหมื่นหลายๆพันเลยนะพี่นะนี่ เป็นพิมพ์สังกัจจายนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ออกกุวัดขวางนะครับพี่นะเขาเรียกว่าฝากไว้ที่วัดขวางนะครับนี่ เบอร์38นะพี่นะองค์นี้เบอร์38นี่หน้าตานี่สวยเลยพี่นะอันนี้มีโค้ดด้วยพี่ นี่จะต่อโค้ดด้วยนะพี่นะโค้ดเนี่ยหายากนะครับนี่ องค์นี้มีโค้ดเนี่ยนะครับผมขอ 1,000 บาทนะครับนะ เนี่ยมีโค้ดเนี่ย 1,000 บาทนะครับ นี่นะครับดูครับนี่เห็นไหมโอ้โหเนื้อเป็นไงพี่ สำริดเลยอ่ะเนื้อออกสำริดเลยนะพี่นะสำริดแดงเลยนะครับนี่ เบอร์39นะครับองค์นี้ครับเห็นไหมเป็นออกสำริดนะพี่นะนี่ เป็นเนื้อของเขาเรียกว่าเนื้อสำริดอะพี่นะทำมาจากพระของ เนื้อพระบูชาเก่าในสมัยที่ หลวงพ่อเงินท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับนะนี่ รอยช่อนี่เป็นหล่อแบบพิมพ์นิยมเลยนะพี่นะ หล่อเหมือนพิมพ์นิยมเลยหล่อช่อนะครับ เนี่ยครับเบอร์40นะครับองค์นี้เบอร์40นะครับโอ้โหนี่ครับของดีนะพี่นะเนี่ย นะครับบางท่านไม่รู้นะครับไปเจอตาอยู่ตามบ้านเนี่ยบางท่านไม่รู้ว่าเป็นพระสังกัจจายที่ไหนนะครับนี่เป็นรอยช่อนะครับเนี่ยเล็กๆเนี่ยเห็นไหมพี่ รอยช่อใหญ่แต่ว่าเขาตะไบลึกนะครับนะเห็นเป็นแค่คาบรอยหล่อเฉยนะครับนะ นี่โอ้โหสุดยอดจริงๆครับวันนี้นะครับ ท่านใดดูแล้วชอบหรือแล้วสนใจนะครับอยากได้หลวงพ่อเงินไว้ใช้ติดตัว นะครับของดีทันหลวงพ่อเงินนะครับติดต่อผมมาเลยนะครับ เบอร์โทร 0969026829 ID Line 0967240203 มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ